สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะ ก็วันนี้ค่ะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะ เป็นเรื่องแบบเพื่อนของคุณมิสเตอร์นะคะ คุณสามีรถนี่แหละนะ เรื่องของการบูลลี่กันนะคะ บูลลี่ด้วยความเกลียดชังหรือว่าไม่ชอบลักษณะของคนคนนี้ที่เป็นนะนะ แล้วก็มาประชดประชันพูดใส่อะไรเงี้ยทำให้เกลียดขี้หน้ากันแล้วมันนานวันหลายวันเข้ามาเป็นปีเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจะต้องมาพูดจาใส่เขาแบบนี้ ถ้าเขาเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงเหรออะไรประมาณนั้นก็เลยมีปัญหากันในที่ทำงานนะคะ เพื่อนคนนี้ของสามีนะคะเขามีน้องชายนะแล้วน้องชายเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบผู้ชายรักผู้ชายอะนะเขาไม่ใช่วัยรุ่นนะคะเขาอายุเยอะแล้วนะอายุประมาณห้าสิบสองได้แล้วค่ะเพื่อนรถก็ประมาณห้าสิบนะก็รุ่นๆกันนะคะ แล้วเขาก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะแต่ไอ้ความที่แบบรถเห็นเขามาตลอดเวลาเนี่ย รถเห็นเขาเป็นคนที่แบบสุภาพพูดจาดีเป็นคนแบบ ขยันทำงานมากนิสัยดีอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วไม่เคยแบบอะไรใครเลยแต่ว่าในส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนแบบชอบผู้ชายอะเนาะแล้วรถก็เคยเห็นแฟนเขานะ <laughs> ถึงขั้นแต่งงานกันนะคะแฟนคนเนี้ยเป็นเด็กนะอายุประมาณยี่สิบกว่าๆยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะแล้วหน้าตาหล่อมากรถเห็นครั้งแรกรถยังแบบโอ้โห คือยืนมองด้วยความหล่อแล้วแบบ คือตะลึงมากเลยอะมีเครามีแบบคือรูปหน้ารูปหน้าของคนสเปนเขาจะคมเข้มใช่ไหมแล้วคือแบบได้มาแบบคือมันหล่อมากแล้วยังแบบจ้องหน้าหืมเขาสองคนพี่น้องนะคะทำงานที่เดียวกันนะคะก็คือเป็นร้านขายต้นไม้ขายพันไม้ขายทุกอย่างของต้นไม้อะนะรถยังเคยสั่งมะละกอนะต้นมะละกอค่ะรถอยากจะเอามาปลูกที่มันแบบต้นใหญ่เลยนะ คืออยากให้มันได้ผลผลิตเพราะว่าลงเมล็ดแล้วมันไม่เคยโตไม่เคยทันแดดสักทีเอาเข้าหน้าหนาวก็ตายหมดแล้วนะเพิ่งจะคุยกับเพื่อนอะประมาณอาทิตย์เดียวเองนะเออว่าเออหาดูให้หน่อยเพื่อนบอกโอเคโอเคเดี๋ยวฉันหาให้แล้วพอมาได้ยินข่าวเมื่อคืนเนี่ยแบบเรารู้สึกแย่เพราะว่า มันมีคนในที่ทำงานอะคอยแบบประชดประชันพูดจาเสียดสีพูดจาแบบโอ้โหชายรักชายมันต้องเป็นแบบนี้นะมันต้องมันอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรเงี้ยสกปรกขยะแขยงไม่อยากอยู่ใกล้ไม่อยากทำงานด้วยคือสารพัดคำที่จะเอามาถมใส่เขาอะ เพื่อนมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วอะมันทำไมจะต้องมาเป็นแบบนี้เจอทุกวันแล้วมันไม่มีความสุขในการทำงานอะนะ เขาก็เลยตัดใจตัดปัญหาว่าโอเคฉันจะไปต้องไปคุยกับหัวหน้าละเขาก็ไปคุยกับหัวหน้าเขานะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออแบบนี้แบบบลาบลาบลาเจอปัญหานู่นนี่นั่นหัวหน้าเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้แล้วกันเคลียร์กันในที่ทำงานนี่ก่อนนะยังไม่ต้องไปขึ้นทรงขึ้นศาลยังไม่ต้องไปฟ้องร้องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเพื่อนรถเนี่ยเขาตั้งใจที่จะไปฟ้องเลยคือมันไม่ไหวแล้วนะเอาแบบให้ถึงที่สุดเลยเงี้ยพอเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาพูดคุยมื้อนี้โอเคเพื่อนมันก็อ่อนลงใช่ปะงานสักจะเลิกงานแล้วอะไล่เพื่อนออกจากที่ทำงานเลย ไล่ออกจากที่ทำงานแล้วก็ไม่ต้องให้มาทำงานนะ คืองงอ่ะเพื่อนมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยงงว่าทำไมแบบเฮ้ยต้องมาเจออะไรแบบนี้นะแล้วยังต้องมาโดนหัวหน้าไล่ออกจากงานด้วย แล้วไอ้น้องชายเขาอะค่ะเขาก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่ชายฉันโดนไล่ออกจากงานอะแล้วฉันจะมาทำงานอยู่ได้ไงฉันจะมาอยู่อย่างนี้ได้ไง แล้วเขาสองคนพี่น้องก็เลยออกจากงานพร้อมกันเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปทำงานนะ แล้วก็ทำเรื่องนะคะ จะไปฟ้องศาลนะนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันไปนะคะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าในความรู้สึกรถก็ยังคิดว่าอ้าวแล้วมันมันเป็นอะไรอ่ะทำไมจะต้องเป็นแบบนี้เนาะจะต้องมาโดนผลพลอยได้ที่แบบ คนที่คอยดูถูกทำไมมันจะต้อง จะต้องแบบ เหมือนเหมือนกับโลกมันมันเอียงอะเนาะคนที่เขาเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใคร แต่ทำไมต้องมาเจอผลลัพธ์ที่แบบ มันแย่สำหรับเขาเนาะและไอ้คนที่ต่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนเลวนะที่พูดว่าเขาถาถมใส่เขาพูดจาเสียดสีใส่เขาเนี่ยมันดูเป็นคนเลวนะไม่รู้ไปหาสรรหาคำอะไรมาในจิตใจมันนะลึกๆในจิตใจของคนพวกนี้เราไม่เข้าใจว่า มันไปหาคำพูดที่แบบ ความเกลียดชังมาจากไหนมาพูดใส่กันกับอีแค่คำว่าชายรักชายหรือว่าเขาจะเป็นยังไงพ่อแม่เขาก็ไม่เห็นจะมาสนใจพ่อแม่เขาก็ปล่อยปละละเลยนะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรคือคือเขาก็รักลูกเขาอ่ะเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติของลูกเขาแต่ไอ้คนภายนอกเนี่ยกลับทำให้มันเป็นเรื่องแบบ เรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วเอ่อพอมันเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะก็จะ เสียกันไปหมดอ่ะ นั่นแหละค่ะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมว่าในโลกใบนี้มันมีคนแบบนี้เยอะเนาะแล้วไอ้คนแบบนี้นะมันก็แปลกนะมันรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เข้าใจนึกถึงหนังไอ้ Glory เนาะเราก็เพิ่งจะดูจบไปอ่ะเรารู้สึกว่าเออใช่ถ้าแบบ มันได้แก้แค้นอย่างนี้ก็ดีเนาะแต่ในความเป็นจริงมันคงไม่เหมือนในหนังอะเราก็ทำได้แต่ตามกฎหมายนะเพราะว่ามันก็มีกฎหมายคุ้มครองแล้วสเปนเนี่ยกฎหมายพวกนี้แรงด้วยนะพูดจาเสียดสีพูดจาว่าเขาเนี่ย โดนหนักเหมือนกันนะคะถ้าเขาฟ้องร้องแล้วชนะขึ้นมาจริงๆนะจ่ายหนักมากเลยนะบอกให้